สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูกันนะคะมาอัปเดตนะคะ อังกฤษและยุโรปนะคะ ของหมดเกลี้ยงจริงหรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ในโซนของอาหารแช่แข็งนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เกลี้ยงเลย และนี่นะคะก็จะเป็นพวก มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งแช่แข็งนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะประมาณนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เรามาดูแผนกขนมปังบ้างนะคะ อันนี้คือรูปภาพที่เพื่อนสตาร์นะคะ อยู่ที่ต่างประเทศ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่งมาให้ดูว่าที่นั่นก็เกลี้ยงเช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ นี่ก็คือมุมพาสต้าของเรานะคะ เขาก็จะซื้อไปเก็บไว้นะคะ พาสต้าก็ไม่เหลือแล้วนะคะ เอายังไงดีล่ะทีนี้ และมุมนี้นะคะ ก็ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในอังกฤษนะคะ ก็เกลี้ยง shelf เลยทีเดียวเช่นกันนะคะ เลยมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ และนี่ก็คือพาสต้าหมดเกลี้ยงนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้เขาคงจะเอามาเติมนะคะ ก็ เดี๋ยวตามไปดูกัน เจลล้างมือหายไปไหนคะทุกคน เจลล้างมือก็เหลือขวดสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นหรือเปล่า คือเหลือขวดเดียวอะเหลือขวดเดียวเหลือไว้ทำไม นะคะ เหลือขวดสุดท้ายแล้วนะคะทำไมไม่หยิบซื้อไปให้หมดเลย ประมาณนี้นะคะ เจลก็ไม่มีนะคะ นี่คือซอสมะเขือเทศก็เกลี้ยงนะคะ พาสต้าเกลี้ยงแล้วซอสมะเขือเทศจะเหลืออยู่ได้เช่นไรนะคะ ของเขาขายคู่กันมันก็ต้องไปด้วยกันจริงไหมคะ นี่เลยนะคะ หมดแล้ว